กฎของการทำให้คนเสพติดเรา และการทำให้คนเสพติดจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งหล่อสวยรวยดีดังอะไรเลย คนไม่สนใจเรานะครับ คนสนใจแต่ความคิดของตนเอง มนุษย์สนใจแค่ว่าหากเขาทำอะไรบางอย่างแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นยังไง เขาสนใจแค่ว่าถ้าอยู่กับเราแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นยังไง ถ้าอยู่กับเราแล้วเราจะตอบสนองความอยากเขายังไง ถ้าอยู่กับเราแล้วชีวิตเขาเนี่ยจะมีความสุขขึ้นยังไง จะแฮปปี้ขึ้นยังไง จะตอบสนองกิเลสของตัวเองยังไง คนสนใจแค่นี้ครับว่านี่หมายความว่าคุณต้องพูดเป็น การพูดมีสามอย่างในการทำให้คนเสพติดหนึ่งชมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณของเขา สองครับ สร้างความจำกัดในความสัมพันธ์ คนจะสนใจและแบบ ยึดติดกับเราอย่างมาก เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่ได้ว่างสำหรับเขาตลอดเวลา ดิวทุกดิวมีข้อจำกัด ถ้าเขาชวนไปเที่ยวเดี๋ยวขอดูคิวก่อนนะนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอดูคิวก่อนอ๋อเออถ้าคุณชวนไปเอาวันนี้พอดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะ เป็นการล็อกครับว่าโอเค คุณชวนฉันวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะฉันไปวันที่สิบเอ็ดแต่ฉันบอกว่าหลังจากสิบเอ็ดนี้ไม่มีว่างแล้วนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อล็อกไม่ให้มันเลื่อนคิว สร้างข้อจำกัด สามครับ เทคนิคการขายฝัน ขายฝันคือ เช่นอธิบายว่า เออเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะไปเที่ยวที่นั่นกันนะ น่าไปเที่ยวที่นี่กันนะนะครับ หรือถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ วาดฝันให้คนจินตนาการถึงอนาคตในการมีชีวิตร่วมกันกับเราให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คนคนมันคาดหมายแล้ว เอ้ยเขาบอกฉันว่าเดี๋ยวจะทำสิ่งนั้น แล้วคนมันคาดหมายใช่ไหม คนถ้าคาดหมายอะไรก็ตามแต่มันจะไม่อยากผิดหวัง แล้วถ้ามีโอกาสที่เวลาจะต้องห่างกับคุณ มันจะเกิดความรู้สึกคิดถึง เพราะสมองรู้สึกว่าไม่อยากให้ความหวังที่คาดหวังไว้ในอนาคต ต้องผิดหวัง คนที่ตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้มากที่สุด คือคนที่แฟนเก่าเคยสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวที่นั่นจะไปพาไปทำอันนี้จะไปทำอันโน้นร่วมกันนะในอนาคตต่างๆ เราสมองเนี่ยมันจะคิดว่า อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เคยสัญญากันไว้ มีใครอยากให้ครูคมยกตัวอย่างไหมวิธีการชมเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ถ้าคุณพูดประโยคนี้คนมันจะลดอีโก้และมันจะคือคนมันจะไม่กล้าทะเลาะคุณ เพราะในนี้มันคือจิตวิญญาณในสมองอันนี้มันคือจิตวิญญาณ อ่ะหนึ่งครับยกตัวอย่างให้หนึ่งประโยคเช่น คำถามว่าทำไมคุณดูมีสมาธิในการจดจ่องานจัง ถามว่าลักษณะนี้คือคำชมไหม คือคนคนฟังไม่ออกว่านี่คือชมแต่รู้สึกดี เพราะมันมาในลักษณะของการตั้งคำถามแล้วถามเกี่ยวกับสมาธิสมาธิเกี่ยวกับอะไรครับสมาธิเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ถามว่าอะไรเป็นตัวบัญชาการความคิดของมนุษย์มันคือสมองและถ้าคุณไม่เป็นมิตรกับสมองของมันคุณจะไปเป็นมิตรกับสมองใคร คนจะรู้สึกดีกับตัวเองทันทีเวลาคุณถามว่าเอ้ยทำไมคุณถึงมีสมาธิในการจดจ่อกับงานจังคนจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกดีจังเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดรู้สึกว่าเอ้ยมีเริ่มมีอัตตารู้สึกว่าอีโก้ที่จะมาประหัตประหารหรือว่ามาเอาชนะกับเราเนี่ยลดน้อยลง ประโยคนี้ครูคมมีห้าประโยคครับ ที่คุณเอาไปใช้ แล้วจะกระตุ้นให้คน เริ่มที่จะยึดติดกับคุณมากขึ้น สมองของเขาจะรู้สึกว่าลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกดีๆ มากขึ้นในทุกๆวันครับ เห็นไหมครับการทำให้คนรู้สึกดีกับเรามากขึ้นมันไม่จำเป็นว่าต้องจัดซื้อของขวัญให้กับมันตลอดเลยเปย์มันตลอดเลยวันเกิดวันครบรอบไม่ต้องนะครับแค่คุณใช้คำพูดที่จี้ไปที่จิตใต้สำนึกหรือจี้ไปที่สมองคนก็รู้สึกรักคุณได้โดยอัตโนมัติแม้ว่าคุณไม่เก่งหล่อสวยรวยดีดัง แต่ห้ามคือห้ามใช้ กับคนที่ไม่ได้รักครับ เพราะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างหนึ่งที่ทำให้ คนอื่นชอบคุณด้วยแต่ถ้าคนมันเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีมันก็ไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านได้ วิธีการนี้ครูคมก็สอนไว้ในคอร์สหลากหลายพันนะครับ ถ้าใครอยากได้ทั้งห้าประโยคนี้เลยอันนี้ก็ไม่ขายนะครับก็อยู่ในคอร์สมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเขาต้องขายนะอยากได้ห้าประโยคนี้ในการพูดด้วยคอนเซ็ปต์ติดนะครับพิมพ์รักสามนะครับคุณจะได้ไปทั้งหมดห้าประโยคให้หมดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ขายเลยทั้งสิ้นนะครับ ในการพูดให้คนเสพติดคุณแต่ห้ามใช้กับเพื่อนสนิท ห้ามใช้กับเพศเดียวกันนะครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ